ติดไมค์ด้วยไหมคะ
ไม่ต้องก็ได้ค่ะ วันนี้ไปไหนกัน
วันนี้ไปบางกระเจ้าค่ะกำลังรอคนบนรถครบนะคะ
ล้อออก8 โมง เอ้ยล้อหมุนล้อหมุน นี้7:48นะคะ ล้อออก8 โมง
แล้วทุกคน รถใหญ่เรามารถมินิบัสกันข้ามสะพานไม่ได้ค่ะ ก็เลยต้องเดินค่ะ ถ้ามารถตู้ก็คือข้ามได้นะคะ ด้านหน้าสะพาน มีมะม่วงแรดขาย แล้วก็ <laughs> ร้านไอติมกับอาหารปลา
ใคร วีโอเหรอ
พวกเรา นะครับ พื้นที่นี้เป็นพื้นที่สีเขียวตามโครงการพระราชดำริพวกเราก็ต้องดูแลกันแล้วก็ต่อสู้กับชาวบ้าน ที่เขาบุกรุกพื้นที่ของเรา เดี๋ยวผมขอเล่าคร่าวๆก่อนได้นะครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาเรียกคุ้ง นะครับ หลังจากที่เราตัดคลอง มีโครงการพระราชดำริตัดคลองลัดโพนะครับ พื้นที่นี้ก็จะกลายเป็นเกาะ นะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีชื่อเป็นทางการเราก็คร่าวๆว่าเกาะบางกระเจ้า หรือคุ้งบางกระเจ้านะครับดังเดิม คุ้งเนี่ยจะเป็นลักษณะของแม่น้ำที่คดๆมานะครับ กลายเป็นรูปกระเพาะหมูกลายเป็นพื้นที่มา เกาะบางกระเจ้าตรงนี้มีพื้นที่ประมาณ 12,000 ไร่ เป็นที่ เอกชนก็ประมาณสักหมื่นหนึ่งนั้นเนี่ยเราอยู่ต้องซื้อต้นไม้ที่สูงหน่อย เอามาเพื่อปลูกหนีน้ำขึ้นมาเนี่ยครับเนี่ย ต้นนี้ครับต้นที่นี่คือต้นประดับยอดแหลมๆเนี่ยครับ อันนี้เป็นต้นลำพูดั้งเดิมเขาก็สามารถเกิดได้แต่มันน้อยทำให้เราไม่
ก็น้องสูงมาก น้องสูงมาก
ได้ครับดินไม่ดินลงเลยถ้าลงได้ลงไป
ไปค่ะพร้อม
ต้นประสักแดงเอ้ย ลงค่ะลง
อ่ะลง
ต้องแกะถุงก่อนนะ
มันซูมได้ไหมอะโมนาจังใดนี้แต่ว่าแบบนี้ก็โอเคอยู่
พี่ฟังเป็น story ไหม ต้องหันมาฝั่งนี้ น้องประสักแดง น้องประสักแดงลงหลุมแล้ว ยุงกัด
พยายามให้ถุงแตกน้อยนะครับพยายามให้ตุ้มคงสภาพไว้ นะครับมีน้ำยิ่งดีครับต้นไม้ตัวนี้ชอบน้ำนะครับ
โมนาต้นไม้บังหน้า
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
เหยียบให้น้องด้วยไหม
นิดหน่อยได้ครับไม่ต้องเหยียบแรงครับ เพราะธรรมชาติเขาหล่นลงไปปัก หล่นลงไปปักไปตรงไหนเขาก็ตั้งขึ้นมางอกได้เหมือนกันหมด
เย้
นี่ได้แล้วเนาะ story ไหมพี่บ่าว
โอเค
story IG อันนี้เม็ดอะไรอะคะ
นะครับ อันนี้น่าเป็นต้น ไอ ลุง เพกาที่เป็นฝักเขาเรียกลิ้นฟ้าครับ
เพกา ยินฟ้า
อ๋ออ๋อผัก
ผักประจำตำบล ปลูกต้นหนึ่งจริงทั้งตำบล
พี่ฟ้าเอา story IG ลงพี่ฟ้าด้วยก็ได้
นะครับ โอ้ยนี่เป็น
อ่ะ
ไม้
ฟังวิทยากร พูดเกี่ยวกับการบรรยายสักนิดหนึ่งนะคะว่าทำยังไงนะคะ แป๊บเดียวแป๊บเดียว
โมนา ปลูกป่าหรือยัง
ปลูกแล้วค่ะ
หมูบนสะพานหมู ภาพหมู
กำลังสวยงามเลยเชื้อรา พูดซะเสียเลยเขาเรียกจุลินทรีย์
จุลินทรีย์เปลี่ยนคำใหม่เปลี่ยนคำใหม่
พูดซะเสียเลยเชื้อรา
นี่แม่น้
ย้อนแสงอ่ะ แสงฝั่งนี้สวย
ำไหน
ฝั่งเนี้ยสวย โอ้โห ยู
ปลาสายลับ
ปลาใส่ละ ส่งไปแล้วครับ ใส่รับใต้น้ำ
เออ
ทะดาน
ปลาสายลับ หมึกสายลับปลาตีนสายลับ
นกกระยางใส่รับ
นี่แมงปอสายลับไง
เฟื่องฟ้าเฟื่องฟ้าใส่